มาเจ็บใจแห้งย้อนถึกแทงข้างหลัง อกหักจังๆ คือใจสิขาด
เอาป้า
I'm so sorry.
เปียกเหนียเห็นมันนั่นน่ะ
คำลามึงแต่งตัวมึงจะไปซ้าย
นัดกับหมู่ไว้ว่าสิไปฟังลำวัดธาตุนี่
เอา นี่หมอลำติ เอา บุญอีหยังคือสลิมีหมอลำ
กะบุญออกพรรษานั่นดิ
โอ้ยเหี้ยนี่แต่งตัวตะเวนมึงสิฟ้าไปเดาใส่ห่านตี
ว่าแต่กูเห็นห่านหมอลำกูก็มีแห้งขายาวๆพุ่นละอีชะมอย
เฮ้ยกูสร้างสร้างซุ่มติดหนาห่านหมอลำเดาอยู่แง่แง่อยู่ให้กูไปน้ำเด้อ
เฮ้ยปานนั้นว่าสร้าง
<laughs> โอ้ยสร้างสื่อละอันหลานมึงบอกล่อๆไปใส่กูบอกสิส่วนไปหาลอ
บักตะวันนั่นติ
Yes.
จักกูก็บ่เห็นคือกัน
อืม
กูหูแต่ว่าแม่ใหญ่อุ่นเรือนพามันไปเฮ็ดพิธีข้ามอดีตอิหยังก็บ่รู้
เฮ้ย
เออ มึงเคยได้ยินเขาเว้าบ่ว่าให้แต่งพานบายศรีแล้วไปขอพรกับพระธาตุกลางน้ำโขงนั่น
โอ้ยกูกับบ่หูดอก เพิ่นเว้าว่าพระธาตุอันเนี้ยแต่กี้ก็อยู่ทั้งบกนี่ล่ะซื้อพระธาตุลานองบัดนี้น้ำกระซัดลงไปอยู่กลางแม่น้ำเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าพระธาตุกลางน้ำไม่กูหูหรือกูบ่หูบุกูก็บ่หูกัน
โอ้ย แม่กูเป็นบ้า หรือว่ากูเป็นบ้าวะ
บ้าเบิดบ้านละสูน่ะนะ อันสิไปมาล่ามันตี
เออ
ไปจากโมง
นี่ละจักหน้อยนี่ละ
กูไปเปลี่ยนสุดจะข้าวเด้อกวนเป็นอ้วนๆนั่งในบุสุดนี่
เออ ไปเปลี่ยนเบิงเถื่อมันจอยลง
เออกูวางสลับทั้งนมกับไงไปทั้งนมโอ๊ย อันผู้ชายหลายบ่
หลาย
โอ้เป็นต่อไปอยู่นะเนาะกูสร้างอีหานี่กูเตะพวดซื่อๆนี่
ป้า
I'm so sorry. It's not possible to reach this number this moment.
อหย่างวะ